อหิวาคือโรคท้องเสียนะครับ เหมือนเหมือนกับคนนะครับ ไก่เป็นแล้วจะซึมหงอยนะฮะถ่ายเหลวนะครับ ถ่ายเป็นสีเหลืองๆนะครับ พวกเนี้ยบางทีอ่ะไม่แสดงอาการก็อาจจะเสียชีวิตหรือว่าตายได้เลยนะฮะ มันติดต่อผ่านทางน้ำอาหารนะครับในไก่ไข่นะวิธีป้องกันก็คือเรื่องของสุขลักษณะนะครับ น้ำก็ต้องฆ่าเชื้อก่อนนะครับ อาหารก็ต้องดูแหล่งที่มานะครับ ว่าสะอาดบริบูรณ์ดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็วัคซีนป้องกันอหิวานะครับ ก็จะสามารถช่วยได้นะฮะแล้วก็ในกลุ่มของยานะครับ ยาซัลฟานะครับ สามารถแก้อาการท้องเสียได้นะครับ แล้วแล้วก็ยาเมทาลีนนะครับ แล้วก็กลุ่มในยาปฏิชีวนะทั้งหลายที่ช่วยป้องกัน หรือว่าแก้ปัญหาอาการท้องเสียนะครับ ถ้าเราสามารถยับยั้งอาการท้องเสียได้นะครับ ก็จะสามารถยื้อชีวิตของไก่ไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าให้ขาดน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำเป็นตัวสำคัญนะครับ ถ้าไก่ท้องเสียมันจะสูญเสียน้ำและมันก็จะสุดขีดเสียชีวิตไปในที่สุดนะครับ วิธีแก้ก็คือ ให้ยาตามอาการนะครับ แล้วก็และนี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหาอหิวาตกโรคในไก่ไข่นะครับ วันนี้ผมเอาข้อมูลมาฝากเกี่ยวกับโรคไก่ไข่นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับที่ช่องราชาไข่ไก่ครับ ผมวัดนะครับพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีครับ